สวัสดีค่ะ ครูเบียร์วรณะสายสวัสดิ์ครูกศน.ตำบลบางช้างอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และฉากหลังของเรานะคะ ก็คือตลาดน้ำอัมพวาค่ะ วันนี้นะคะครูเบียร์จะมาสอนทำหน้ากากผ้าแบบ 3D ค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่คนเยอะนะคะ เราก็ต้องใช้หน้ากากใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะ หน้ากากผ้าอาจจะมีราคาแพง เราอาจจะหาซื้อได้ยากนะคะ เราก็เลยมาเริ่มทำเองดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะก็มี เข็มค่ะ อันนี้จะเป็นเข็มเบอร์ 8 นะคะ ก็จะมีความยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ก้นก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ ก็จะร้อยง่ายนะคะ แล้วก็ด้ายค่ะ กรรไกร ปากกา ไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็ยางยืด อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือผ้า ผ้านี้เราใช้เป็นผ้าคอตตอนธรรมดานะคะ ก็จะไม่ค่อยหนามาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนามากเนี่ย เวลาเราทำเราจะใช้ทั้งหมด2ผืนทำ2ชั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าหนามากแล้วเนี่ย เราก็จะอึดอัดหายใจลำบากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะใช้ด้ายสีนี้นะคะ เราก็ดูด้ายที่มันสีเข้ากับผ้านะคะ จะได้ดูสวย เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเห็นได้นะคะ เดินเส้นอยู่นะคะ เราก็ใช้สีให้มันกลมกลืนกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากผ้านะคะ เราก็จะวัดขนาดผ้านะคะ เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ความยาวค่ะ 28 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้าง 20 เซนติเมตรนะคะ พอเราได้ปุ๊บเราก็ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดออกมา 2 ชิ้น ขนาดเท่ากันนะคะ ผ้าเนี่ยค่ะเขาก็จะมี2ด้านนะคะ อันนี้จะเป็นด้านเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นด้านอ่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาผ้าเนี่ยค่ะ ประกบเข้าหากัน โดยการเอาด้านเข้มเข้าข้างในนะคะ ประกบไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บแนวนี้ค่ะ เย็บแนวบน ตรงนี้นะคะ แล้วก็แนวล่างค่ะ อันนี้คุณครูก็จะ จะขีดเส้นนะคะ มันจะได้ตรงกัน เราก็จะใช้เข็มในการ ทำให้ผ้าสองชิ้นอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ อันนี้คุณครูไม่มีเข็มหมุดนะคะ เราใช้เข็มหมุดก็ได้นะคะ จะได้เห็นหัวหมุดชัดเจน ตีเส้นเพื่อให้มันตรงนะคะ เราจะได้เย็บง่ายค่ะ สองด้านเลยนะคะ บนและล่างนะคะ ข้างล่างเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ขยับผ้านิดนึงเราก็ดูตามแนวผ้าเรานะคะ ถ้าใครชำนาญแล้วจะไม่ เอาเข็มกัดก็ได้นะคะ แต่นี่ คุณครูอยากให้มันเท่ากันเป๊ะๆนะคะครูก็เลย กลัดดีกว่าค่ะ ปากกานี่เราขีดไปได้เลยนะคะ เพราะว่านี่มันอยู่ด้านในนะคะ ไม่มีผลอะไรเลย พอได้สองเส้นนะคะ แบบนี้ เราก็เย็บเลยค่ะ คุณครูจะใช้ได้สี เป็น ชมพูอมม่วงนะคะ ไม่เข้มมาก เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เย็บเนานะคะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะในฝั่งที่ ขนาด 28 เซนเรียบร้อยแล้วนะคะ สองข้างก็ยัง ไม่ได้เย็บนะคะเราเย็บแค่บนกับล่างนะคะเราก็กลับค่ะ กลับเอาด้านสวยงามสีสันของเรานะคะออกมานะคะ กลับให้เป็นรูปแบบเดิมนะคะ พอเรากลับออกมาแล้วนะคะในขั้นตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อยู่บ้านนะคะก็จะใช้เตารีดนะคะรีดก็ได้นะคะให้มันคงอยู่ ตรงที่เราเย็บไว้อะค่ะให้เขาคงสภาพอยู่นะคะเพราะว่าถ้าใช้เตารีดแล้วมันก็จะ เนียนกริบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มา เย็บกันอีกรอบนึงนะคะที่เดิมเลยนะคะก็คือด้านแนวบนนะคะ เย็บนะคะแล้วก็แนวล่างนะคะเย็บตลอดแนวนะคะทั้งบนทั้งล่างแต่อันนี้เราก็เย็บเนาให้ ชิดๆขอบนะคะ จะสวยงามนะคะตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบแล้วนะคะเราก็จะมา เย็บเนากันนะคะ เราก็ขีดเส้นนะคะ ครูเบียร์จะติดว่าจะต้องขีดเส้นนะคะเพื่อที่จะให้มันตรงนะคะเพราะถ้าเราไม่ขีดเส้นนี่การเย็บของเราจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเป็นลูกคลื่นเลยค่ะ เราก็ขีดเส้นนะคะสักเล็กน้อย ไม่มีปัญหาหรอกค่ะเส้นพวกนี้เพราะว่าเวลาเราเย็บแล้วนะคะเดี๋ยวได้เราก็จะ บังหมดเลยค่ะตัวปากกานะคะ นะคะให้ ชิดขอบนะคะชิดขอบเลยนะคะ ชิดขอบเลยทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะด้านของความ ยาวนะคะ28 เซน เสร็จแล้วเราก็เย็บได้เลยนะคะ เย็บตามเส้นที่เราทำไว้นะคะ ของครูจะใช้เป็นเย็บด้นถอยหลังนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ มันจะได้เนียนนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเย็บเนาปกติได้เลยนะคะ ไม่มีถูกผิดนะคะ การเย็บผ้า เย็บให้ตรงแล้วก็เรียบร้อยเท่านั้นเองค่ะ เย็บเนาก็จะเร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าเย็บด้นถอยหลังแบบคุณครูนะคะ ก็จะช้าหน่อยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เย็บแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่า ความถี่ของฝีเข็มก็ยังต้องถี่อยู่นะคะ ไม่เย็บห่างนะคะ เย็บห่างจะไม่สวยงามเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ความแข็งแรงลดลงด้วยนะคะ หลังจากที่เราเย็บนะคะ ด้านขอบนะคะ สองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดด้านขอบนะคะ 5 เซนติเมตร แล้วก็กลัดเข็มกลัดไว้นะคะ นี่นะคะ 5 เซน ด้านนี้เหมือนกันนะคะ เราก็วัด 5 เซน ตัดเข็มกลัดไว้ เราจะทำการกลัดนะคะ อย่างนี้นะคะ สองด้าน ทั้งหมดนะคะ 4 มุมเลยนะคะ 4 มุม เมื่อเรากลัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับ มุมเข้ามาค่ะ พับมุมเข้ามาหาตรงที่เรากลัดไว้เนี่ยค่ะ พับมุมเข้ามาเสร็จแล้ว เราอาจจะใช้ หมุดอีกตัวหนึ่งกลัดไว้ให้เขาอยู่นะคะ ให้เขาคงอยู่สภาพแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการเย็บ นะคะ เย็บตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะ ชิดขอบเหมือนเดิมนะคะ เย็บตามแนวนี้ ทั้งหมด 4 มุม ทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเย็บมุมนะคะ หมดแล้วทั้ง4มุมนะคะ 4 มุมแล้วนะคะ เรียบร้อย เราก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้เราเอาตรงมุมเนี่ยนะคะ เป็นรูปมุมตรงนี้นะคะหงายขึ้นนะคะแล้วเราก็พับเข้าไปเลยค่ะ ก็ตอนที่เราพับเนี่ยประมาณ5เซนติเมตรซึ่งก็คือแนวเดียวกับที่เราทำมุมนั่นเองนะคะ เราก็พับเข้าค่ะ แล้วก็ กลัดหมุดไว้นะคะ สองด้านเลยนะคะด้านบนและด้านล่าง พับเข้าแล้วกลัดหมุดเลยค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเย็บตะเข็บ นะคะด้านนอกนะคะทั้งบน และล่างเลยนะคะ ยาวเลยนะคะจะเป็นการเย็บเนาหรือว่าเย็บด้นถอยหลังก็ได้นะคะแต่อย่างที่คุณครูบอกก็คือต้องเย็บให้มีช่วงความถี่นะคะ ค่ะหลังจากที่เรารีดนะคะจนเรียบแล้วทั้งสองด้านนะคะ เราก็พลิกกลับมานะคะแล้วก็ตีเส้นนะคะตามตะเข็บนะคะ บนและล่างนะคะแล้วก็เริ่มลงมือเย็บได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บด้านบนนะคะ ด้านล่างนะคะตามแนวยาวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำส่วนด้านข้างนะคะที่ไว้สำหรับใส่หูกระเป๋านะคะโดยการที่เย็บนะคะ พับเข้ามานะคะประมาณ1เซนติเมตรนะคะ2ครั้งนะคะเพราะว่าเราต้องเก็บปลายด้วย ประมาณนี้นะคะพอเราเย็บเข้ามาเสร็จเราพับเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กัดเข็มกัดนิดนึง เราก็เย็บนะคะโดยการเย็บก็คือเย็บตามแนว ด้านใน เย็บแนวด้านในนะคะ เย็บด้านในนะคะที่ติดกับ ตัวสามเหลี่ยมนะคะ ทำสองฝั่งเลยค่ะฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะก็คือ กะสักประมาณ1เซนติเมตรค่ะค่ะเมื่อเราเย็บทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการร้อยหูค่ะ โดยเราวัดเส้นเอ็นนะคะ ประมาณ27เซนติเมตร หรือแล้วแต่ความ ยาวของ ขนาดที่ว่าเวลาเราใส่แล้วไม่อึดอัดอะค่ะ เราได้แล้วสองเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็จะร้อยเข้าไปที่หูทั้งสองด้านนะคะ เวลาเราร้อยเราก็ใช้ตัวช่วยก็คือ คลิปหนีบผมนะคะ เราร้อยเข้าไปที่รูคลิปหนีบผมนะคะ แล้วก็คลิปหนีบผมร้อยเข้าไปอีกที คลิปดำธรรมดาเนี่ยค่ะ จากนี้นะคะ เมื่อเราได้หูแล้วนะคะ เราก็ทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการ ปิ้นด้านในออกมานะคะ อย่างนี้เลย ปิ้นออกมาทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วเราก็เย็บค่ะ เย็บนะคะ ให้มันคงรูปปิ้นไว้ออกมาอย่างนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งซ้ายและขวานะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ หน้ากากผ้าแบบ 3D ของเรานะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะคะ เรียบร้อยสวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทำหน้ากากแบบ 3D มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะครูเบียร์อยากจะให้ทุกคนลองทำดู แล้วก็อย่าลืมนะคะ เผื่อแผ่ให้คนที่บ้านด้วย เราอย่าลืมไปสอนกับคนอื่นนะคะ ให้เขาได้ลองใช้กัน มันทำง่ายมากเลยนะคะ คลิปนี้ครูเบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ